สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2564 นะครับ โดยเราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำยมกันนะครับ โดยตอนนี้เราอยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองหกบาทนะครับ ครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมนะครับ ก็เพิ่มสูงขึ้น พอสมควรนะครับ ตอนนี้กรมชลประทานนะครับ ก็ได้พร่องน้ำไปทางประตูระบายน้ำคลองหกบาท โดยน้ำนะครับก็จะไหลไปทางอำเภอศรีนคร ไปอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำน่านต่อไปนะครับ จากการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังอยู่ในสภาวะปกตินะครับ มีปริมาณมากขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในขั้นปกตินะครับ ซึ่งน้ำก็ยังสามารถพร่องไปตามลำน้ำสาขานะครับ แล้วก็ไหลไปในส่วนของลำน้ำยมได้ตามปกติในปริมาณที่สามารถรับได้นะครับ แต่ก็ขอให้พี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าฝนในจังหวัดสุโขทัยช่วงนี้นะครับ ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำณประตูระบายน้ำคลองน้ำโจนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดระบายน้ำเข้าสู่คลองแม่พระองค์ฝั่งขวานะครับ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำยมนะครับ ยังมีปริมาณไม่มากนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะรีบพร่องน้ำเข้าสู่คลองแม่พระองค์ฝั่งขวานะครับ แล้วก็พื้นที่ในตำบลวังไม้ขอนยังมีน้ำฝนนะครับ แล้วก็น้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพนะครับ ยังไหลท่วมพื้นที่ทางการเกษตรอยู่นะครับ